อะไรตลกให้ฟังป่ะคนที่มึงพูดชื่อท่าพระจันทร์เนี่ยโอเคกูเล่าเรื่องหนึ่งกูรู้จักคนในวังไหมรู้เยอะมากครับโอเคในหลวงอ่ะเคยในหลวงรัชกาลที่9ก้าอ่ะเคยมหากรมกูอ่ะได้สมจิตสมสมเด็จจิตรดาหนงว่าของกูปลอมไหมมันไม่มีจริงกว่านี้แล้วพ่อกูอ่ะได้มาจากคนที่เชื่อถือได้ถูกป่ะกูเอาไปท่าพระจันทร์เขาบอกของกูปลอมท่นเอาไปดูเงนี้ตกลงคนที่ให้กูคือใครกูก็อยากรู้ CQ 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 จากอาสากู้ภรย239ก CQ จากภูไพรรสอัมเครยฉุกเฉินว่อ2อาสากู้ภรย239สัญญาณวอ16หกเขยนเราติดต่อมาใหม่เพี่ใส่ร่แจ้งข่าวจากกรมโยกยาจากเป็นมาณน้ำฝนสะสมจํานมากตามเทออเขาตะนาวศีเขตอำเภอสุมพืนจังหวัดราชบุรีอาจจะทำให้มีน้ำป่าไหลหลากและยิงโบลตได้ตามแนวเขา ขอให้แจ้งเตือนประชาชนโปรดระมัดระวังการเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงภัยนายนงเกียสุนทเก้าถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็ถ้าจะต้องเร่งกลายไปแต่น้อยถ้าอยากเห็นเต็มทีเสร็จสูนสรใส่วมได้งับคำแนะนําเรื่องการใช้วิทยุในสถานการณ์ฉุกเฉินสูนทรใส่ลมได้รับคำแนะนำจากาก VR 0ีอาร์ได้พระราชทานคำแนะนำให้นำรถยนต์ติดตั้งเครื่องรับส่งวิทยุ เป็นสถานีวิทยุเคลื่อนที่ไปจอดปฏิบัติการโดยให้พิจารณาคัดเลือกสถานที่สูงสุดเพื่อเป็นสถานีย่อยถ่ายทอดข้อความรายงานระหว่างนักวิทยุอาสาสมัครกับนักวิทยุอาสาสมัครอื่นๆที่มีสถานีวิทยุที่มีประสิทธิภาพในการทํางานสูงทําให้สามารถติดต่อสือ่อสารได้ในรับถึงไทเป็นพิเศษ